กดใช่กดไลค์กดแชร์จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้กลับมาเจอกับเจนคุณแม่ของเมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องราวสาระดีๆ ที่จะมาบอกมาเตือนภัยนะคะ ในบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ตายด้วยโรคโควิด แต่ เราอาจจะตายเพราะเกิดจากการขาดอากาศหายใจจากการใส่หน้ากากอนามัยค่ะ อาจจะบอกว่าเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะก็มีพี่เอพศินนะคะ ซึ่งเป็นแบบดาราที่ดิฉันหมายปองไว้ว่า ถ้าฉันมีแฟนฉันอยากจะได้แฟนหน้าตาแบบเขา หุ่นแบบเขาเลยก็เป็นแบบว่า ดาราในดวงใจฉันเลยอ่ะพี่เอถ้าพี่เอเห็นคลิปนี้นะบอกเลยว่าหนูว่าปลื้มพี่เอพศินมาตั้งแต่สมัยตอนหนูเป็นสาวๆเลยนะพี่บอกตรงแต่หนูเป็นสาวๆเข้ามาอยู่ในกรุงเทพใหม่ๆเลยนะหนูว่าเจอพี่ที่รถไฟใต้ดินนะสาขาอโศกบ่อยๆใช่ไหมหนูชอบพี่มากแต่หนูก็ไม่กล้าเดินเข้าไปทักทายพี่ไงบอกแล้วปัจจุบันเนี้ยหนูก็ยังบอกนะพี่นอกจากพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะพี่เอพศินน่ะถือว่าเป็นพระเอกอันดับหนึ่งในดวงใจหนูเลยบอกเลยค่ะนะพี่หล่อมากตัวจริงพี่หล่อมากหนูปลื้มพี่มากเลยหนูบอกหนูปลื้มพี่มากเลยปัจจุบันหนูยังปลื้มพี่ไม่เสื่อมคลายนะพี่นะต่อมาเข้าเรื่องที่พี่เอพศินมาบอกว่า เขาใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนานๆเป็นเวลานานๆแล้วเขารู้สึกว่าเอ๊ะร่างกายเขาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวูบวูบวาบวิงเวียนเวียนนะคะแล้วก็มีการออกมาบอกว่าใส่หน้ากากอนามัยนานๆทำให้ร่างกายเนี่ยมันขาดออกซิเจนและทำให้เลือดเนี่ยมันเป็นกรดได้แต่ถ้าพูดผิดอย่างไรขออภัยนะคะทีนี้ก็มีหมอนะคะออกมาเตือนว่าถ้าเราใส่หน้ากากผ้านะคะ จะใส่ได้กี่ชั่วโมงแล้วก็จะต้องถอดออกนะคะเพื่อให้ร่างกายเนี่ยมันได้รับออกซิเจนเข้าไปในร่างกายเนี่ยอย่างเพียงพอกี่ชั่วโมงหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ไอ PM อะไรกี่ชั่วโมงใส่แล้วก็ต้องถอดถูกไหมคะหน้ากากที่มันเป็นหน้ากากอะไรอีกนะหลากหลายรูปแบบนั่นแหละเขาก็จะมีวิธีในการใส่แล้วก็มีวิธีในการถอดว่าใส่ได้กี่ชั่วโมงและต้องถอดพักประมาณกี่ชั่วโมงเพราะถ้าไม่อย่างนั้นร่างกายอ่ะมันจะขาดออกซิเจนและทำให้เกิดอาการเวียนเวียนหายใจไม่ออกอันนี้เจ๊อันเจอกับตัวเองเป็นประสบการณ์ตรงขอเอามาเล่าเลยละกันเพราะว่าเจ๊อันเนี่ยต้องทำงานใช่ไหมคะแล้ววันหนึ่งอ่ะเจ๊อันก็ต้องแบบว่าใส่หน้ากากตลอดเวลาคือใส่หน้ากากตั้งแต่ประมาณไอ้ใครโทรมาบ้านรำคาญมากเลยอ่ะพวกนี้ชอบโทรมาแบบมา sex phone กับเราน่ะ ทุเรศมากเลยคนประเภทแบบมันทุเรศนะเดี๋ยวเล่าต่อคือเจ๊อันใส่หน้ากากอนามัยตั้งแต่ประมาณเอาง่ายๆแต่ออกจากบ้านตั้งแต่9 โมงเช้าบางทีก็10 โมงเช้าใช่ไหมคะจะใส่ยาวไปจนถึงประมาณ2 ทุ่มแล้วก็จะถอดแล้วบางทีก็ ระหว่างวันถ้ากินข้าวเนี่ยก็ต้องถอดบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วว่าเจ๊อาจจะใส่หน้ากากอนามัยตั้งแต่ตอน9 โมงเช้านะคะยาวมาจนถึงบ้านเนี่ยประมาณ 3 ทุ่มครึ่งถึงจะได้ถอดพักตลอดเลยเพราะว่าเวลาเจนทำงานเจนก็ต้อง save ตัวเองเราไม่รู้นี่ว่าใครมันอะไรยังไงเชื้อโรคมันตรงไหนเนี่ยถึงแม้ว่าที่ทำงานเราจะปลอดภัยก็ตามแต่ว่าเราก็ต้อง save ตัวแต่ทีเนี้ยวันเนี้ยจะสังเกตตัวเองได้เลยเฮ้ยทำไมเราเหนื่อยแต่เราไม่หอบนะแต่เราเหนื่อยแต่เรารู้สึกว่า เราหายใจไม่เต็มปอดเลยแล้วก็มันเหมือนมีเมือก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 คล้ายๆกับเสลดอยู่ในลำคอตลอดเวลาแล้วหายใจก็ติดขัดขัดตลอดเอ๊ะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราหายใจไม่เต็มปอดมันจะมีเมือกเมือกติดอยู่ตรงเนี้ยในลำคอตลอดหายใจไม่เต็มอิ่มเอ๊ะมันเกิดจากอะไรแล้วรู้สึกว่าเราเริ่มที่จะมึนๆเราเริ่มที่จะวิงวิงเราเริ่มที่จะแบบไม่ค่อยมีแรงอะไรมันก็เลยทำให้เราเกิดวิตกจริตเอ๊ะกูเป็นหรือเปล่ากูเป็นโควิดหรือเปล่ากูเป็นโควิดหรือทีนี้ก็เลยนึกถึงคำพูดของพี่เอพศินแล้วก็คุณหมอที่ก็ออกมาเตือนว่าถ้าเราใส่หน้ากากอนามัยเป็นเวลานานๆแล้วเราไม่ถอดหน้ากากออกเพื่อให้เราเนี่ยได้พักแล้วสูดออกซิเจนเข้าไปในร่างกายบ้างเนี่ยมันจะทำให้เลือดเป็นกรดแล้วทำให้ร่างกายทำงานผิดปกตินะคะเราก็ต้องใช่แน่ๆแล้วหลังจากนั้นเจ๊อันก็เลยแบบถอดหน้ากากออกประมาณสัก10 นาทีนะคะแต่ว่าเราก็ไม่กล้าสูดหายใจแรงเพราะเราก็กลัวไงอาการมันก็ดีขึ้นนะคะแล้วก็กลับมาใส่หน้ากากใหม่พอกลับมาใส่หน้ากากใหม่เฮ้ยอาการนึงก็กลับมาผ่านไปประมาณสัก20 นาทีเจ๊ก็ถอดหน้ากากออกประมาณสัก10 นาทีแล้วก็กลับมาใส่ใหม่กลับมาใส่ใหม่มันอาการมันก็เป็นแบบเดิมอีกใช่ไหมทีเนี้ยเราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อมันใช่แน่นอนมันใช่แน่นอนเลยคือว่าเราใส่หน้ากากอะนานจนเกินทีนี้เจ๊ก็เลยขับรถอะกลับจากที่ทำงานใช่ไหมคะใช้เวลาประมาณสัก1 ชั่วโมงเต็มๆขณะที่ขับรถมาเนี่ยหายใจไม่ทั่วปอดหายใจไม่ทั่วท้องเลยจะถอดหน้ากากออกเราก็กลัวนะคะทั้งที่อยู่ในรถของเราเราก็เกิดเชื้อโรคก็มีการแบบถอดหน้ากากออกมาบ้างเป็นบางครั้งเป็นระยะแต่ก็หายใจยังไม่เต็มท้องไม่เต็มปอดมันก็เหมือนมีเสลดติดอยู่ตรงนี้อยู่ดีๆอะนะคะหายใจไม่ทั่วท้องจนเจ๊อานะมาถึงบ้าน ถอดหน้ากากออกอาบน้ำกินข้าวได้พักปุ๊บอาการที่มันมีเสลดติดอยู่ตรงนี้หายไปแล้วอาการที่มันหายใจไม่ทั่วท้องหายใจไม่เต็มปอดอาการที่มันไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวไม่สบายหัวอะไรเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจเนี่ยมันหายไปทันทีเลยวุ้ยโอ้ดังนั้นขอเตือนภัยเพื่อนๆนะคะใครที่ใส่หน้ากากอนามัยนานๆนะคะใครที่ใส่หน้ากากอนามัยนานๆสมมุติเราใส่ไปประมาณสัก3 ชั่วโมงหรือ4 ชั่วโมงปุ๊บเราก็ต้องถอดหน้ากากออกนะคะอย่างน้อยประมาณสัก30 นาทีเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมันรับออกซิเจนเข้าไปในร่างกายของเราให้มันทำงานได้ตามปกติและหลังจากนั้นก็ค่อยกลับไปใส่หน้ากากอนามัยใหม่อีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะอย่างที่เจ๊อันบอกถ้าหากว่าเราใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งวันอย่างที่เจ๊อันใส่นะคะเราอาจจะไม่ได้ตายหรอกค่ะและก็อาจจะไม่ได้ติดเชื้อโควิดด้วยค่ะแต่เราอาจจะตายเพราะเราใส่หน้ากากอนามัยนานจนเกินไปถ้าหากว่าใครไม่เชื่อ ก็ลองทำดูอย่างที่เจนบอกก็ได้ค่ะใส่หน้ากากตั้งแต่เช้าเย็นๆโดยที่ไม่ต้องถอดนะ แล้วดูนะคะว่ามีอาการเหมือนที่เจ๊อันเป็นหรือเปล่า อันเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมากับตัวเองเว้ยเราถึงพูดได้ไงตอนแรกที่พี่เอกพระสิงห์เขาบอกเขามีอาการวิงเวียน มีอาการวูบๆเราก็ยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไง แต่มันเกิดจากตัวเราปุ๊บเรารู้เลยว่าเฮ้ย จริงด้วยว่ามันเป็นแบบนี้จริงๆพอเราถอดหน้ากากปุ๊บเนี่ยอยู่ถึงบ้านแล้วเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรอะนะคะเราก็ยังหายใจได้สะดวก หายใจได้เต็มปอดอะไรตามปกติฝากไว้ด้วยนะคะ เราใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เวลาเราออกไปข้างนอก เวลาเราไปทำงานอยู่คนหมู่มาก หรือก็คนหมู่น้อยก็ตามที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอะไรก็แล้วแต่มันมีประโยชน์ แต่มันก็ต้องมีโทษ ถ้าหากว่าใช้มันอย่างไม่ถูกวิธีนะคะ ยังไงสามารถเข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในGoogle ก็ได้ เขาก็มีบอกอยู่นะคะว่าหน้ากากอนามัยแต่ละชิ้นเนี่ยใส่ได้กี่ชั่วโมง และต้องถอดพักเป็นเวลากี่นาทีนะคะ อันนี้อย่างที่บอกอีกรอบนึงว่าเป็นประสบการณ์ตรงของเจอันวันนี้เลยนะคะ ที่เอามาบอกกับทุกๆคนชอบกดใช่กดไลค์กดแชร์จ้า